สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Ekky nissankkt นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถนิสสันมาร์ชเกียร์ออโต้นะครับที่เป็นรถที่ราคาย่อมเยาที่สุดนะครับโปรโมชั่นแล้วก็ค่างวดผ่อนแบบสบายๆ เราไปดูกันเลยครับว่าตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง ครับเริ่มกันที่ตัวดีไซน์การออกแบบด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับ ตัวด้านหน้าก็จะมีไฟนะครับ แล้วก็เป็นไฟ daylight นะครับที่จะส่องสว่างตอนกลางวันเวลาที่เราสตาร์ทรถทำให้เพื่อนร่วมทางเห็น รถของเราได้อย่างชัดเจนแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยอันนี้เป็นโฉมล่าสุดแล้วนะครับครับส่วนตัวเครื่องยนต์ของนิสสันมาร์ชนั่นก็จะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้ก็คือมีความเสถียรนะครับมีปัญหาแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับในเครื่องตัวของนิสสันมาร์ชนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในอัตราการเร่งอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้ดี เพราะว่าตัวรถมันไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็แรงม้าก็อยู่ที่ 79 แรงม้าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ คือคนที่ออกรถรุ่นนี้จุดเด่นก็คือใช้ทั่วๆไปได้แบบสบายๆเลยนะครับ ฝนตกแดดออกเราก็อยู่ในรถแบบมีแอร์เย็นสบายนะครับ และที่สำคัญนะครับค่างวดที่ทำโปรโมชั่นไว้ก็ตามโปรโมชั่นที่ผมทำไว้เลยนะครับ สามารถออกรถ ฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาท อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนล้อของนิสสันมาร์ชนะครับ เป็นล้อกระทะขอบ 14 นะครับ มีฝาครอบให้ ก็ข้อดีของล้อตัวนี้นะครับ มันสมดุลกับตัวรถนะครับ จึงก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็เวลาเปลี่ยนยางนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็ทำให้เจ้าของรถเนี่ยประหยัดงบค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา maintenance ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ส่วนภายในนิสสันมาร์ชนะครับ สิ่งที่อำนวยความสะดวกก็เพียงพอครบครันต่อการใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอร์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้า EPS ที่ให้การตอบสนองในการขับรถนะครับทำได้ดี มีน้ำหนักเบาในขณะที่รถวิ่งในรอบต่ำๆวิ่งช้าๆ แล้วก็หน่วงน้ำหนัก มากขึ้นในขณะที่เพิ่มความเร็วขึ้นในความเร็วสูงนะครับ ก็จะทำให้การ control รถเนี่ยทำได้ด้วยดีนะครับ เป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ที่สำคัญมีเครื่องเสียงให้พร้อมเลยนะครับ ที่รองรับการเล่นวิทยุ AM FM แล้วก็ USB ที่สามารถ เสียบไฟล์ ใน thumb drive ที่เป็น MP3 ก็สามารถเปิดฟังเพลงได้ตลอดการเดินทางนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกระจกทั้ง 4 บานก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วย พร้อมกุญแจรีโมทให้นะครับ อันนี้ก็คือความอำนวยความสะดวกที่เพียงพอต่อการใช้งานในตัวรถนะครับ และที่สำคัญตัว March เนี่ยเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตู ประตูหลังสามารถเปิดได้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บของที่เรา เป็นสัมภาระในการเดินทางก็เอาวางไว้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าเรามีของชิ้นใหญ่จริง ๆ ที่จะต้อง ได้เก็บของบรรทุกอย่างเงี้ยเราสามารถพับเบาะเพื่อที่จะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้นะครับ แล้วก็พับเบาะแบบนี้เลย นะครับ พับเบาะแบบนี้เลย มันก็จะทำให้การขนของของเราขนของได้มากขึ้น ยืดหยุ่นในการใช้งานได้มากขึ้น เบาะของนิสสันมาร์ชสามารถแยกพับได้ 60-40 นะครับ ประโยชน์ของมันคือในขณะที่เราแยกพับเบาะ คนที่อยู่ด้านหลังก็ยังสามารถที่จะนั่งได้ แล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือนิสสันมาร์ชที่ผมนำมารีวิววันนี้ทำไม มาร์ชยังเป็นรถที่มีความต้องการสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถจริงๆนะครับ ก็สามารถซื้อนะครับกับแคมเปญโปรโมชั่นที่ผมทำไว้ให้ได้ เดี๋ยวดูแคมเปญที่ผมทำไว้ให้เลยนะครับ ผมจะเอาขึ้นให้ตามนี้เลย ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรติดต่อ หรือว่าพิมพ์แชทเข้ามาในเพจ Ekky nissankkt ได้นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ